สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมงานแสดงอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพลังงานที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์งานใหญ่ต้นปีเลยนะครับของประเทศไทยและจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีฮห้าถึงฮเจ็ด วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้วันแรก ผมพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าประตูหลักประตูเมนของเขาก็คือเป็นฮเจ็ดนะ ชื่องานว่า Energy Storage and Smart Energy Expo มหกรรมการจัดเก็บพลังงานและพลังงานอัจฉริยะแห่ง อาเซียน เรามาดูว่าเทคโนโลยีในการล้างแผง เขามีอะไรบ้างนะครับ แบบนี้ก็เป็นเหมือนไม้ม็อบ ไม้ม็อบล้างแผง แล้วก็นี่เป็นลูกกลิ้ง บริษัท ชื่อว่า V Solar V Solar เอาเครื่อง อุปกรณ์ทำความสะอาดแผง มาโชว์
มี
สวัสดีครับ อันนี้คือขายเครื่องทำความสะอาดหรือว่ารับทำความสะอาด
ใช่ ขายด้วยครับมีมี service มีรับทำด้วยครับ
ออกขายด้วยออก service ด้วยอ๋อ โอเค น่าสนใจ อ๋อใช้น้ำเปล่า
แล้วก็ แปรงขัดเอา แต่ถ้าฝุ่นหนาหน่อยก็ต้องมีน้ำยาครับ
โอเค โอเค แต่แต่แต่ถ้า
ก็ดูตามสภาพ ผิวว่า
ถ้าเราจะ
หนาไหม
ถนอม เพราะเราไม่รู้เขาเคลือบอะไรมาใช่ไหมก็น้ำเปล่าดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมใครสนใจเรื่องล้างแผงโซลาร์เซลล์มาปรึกษาพี่เขาได้ครับผม ขอบคุณมาก เฮ้ยทำไมเราคุ้นคุ้นอุ้ยเอ็นเฟสนี่เองทำไมเห็นปุ๊บ เห็นเห็นเห็นตัวนี้จำได้เลยเอ็นเฟส โฟโน โซโลมอน ตรงนี้จะมีการแสดง วิธีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เขาเอา เขาเอาโซลาร์เซลล์มาติดตั้งที่นี่เลยนะ โอ้โหบูธนี้อลังการมาก แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาติดตั้งบน บนกระเบื้องลอนคู่ นี่ อันนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งบนกระเบื้อง ซี แพ็ค อันนี้จะเป็นกระเบื้องอีกแบบหนึ่งที่เป็นแผ่นเรียบ นี่ อุปกรณ์ แล้วก็อันนี้จะเป็นการติดตั้งบนแผ่นที่เรียกว่าหลังคา shingle ซึ่งจะเป็นหลังคาที่ มีใช้มากในเมืองหนาวนะครับ ส่วนนี้ จะเป็นหลังคาแบบ metal sheet วิธีการติดตั้ง แล้วก็เขามีอุปกรณ์ มาโชว์ว่า แต่ละจุด ติดตั้งอย่างไรนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเบื้องอีกแบบหนึ่งนะครับ แสดงให้ดูว่าไมโครอินเวอร์เตอร์เขาใช้ของฮอยไมนะครับ เอามาติดให้ดู โครงหลังคา บูธ ไอ เอ พี ดี นี่ คนแวะ ผมว่าทำไมบูธ ไอ เอ พี ดี คนแวะเยอะ เขามีพริตตี้มาเนี่ยถึงขนาดจ้างพริตตี้อุดสองคนเลย นักข่าวช่างภาพเต็มไปหมดเลยอะ สุดยอดมาก กว่าจะแทรกตัวได้ แผงโซลาร์เซลล์ mono half cell ใช่ไหมผมเห็นแบ่งครึ่งตรงนี้
อ่าใช่ครับเป็น mono half cell
แต่สีที่แตกต่างคือสี
ใช่ครับ
ตอนนี้เห็นอยู่ก็อันนี้คือสีสีส้ม
เป็นสีส้ม ครับผมและตัวนู้นสีแดงครับ
สีแดงแล้วก็
ใช่เป็นสีเขียว
สีเขียว
ใช่สีเขียวเนี่ยจะเป็นแบบ bifacial
อ๋อ bifacial ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นธรรมดาหน้าเดียว
ใช่ครับ ใช่หน้าเดียวครับผม
อ่านี่แผง แผงนี่กี่วัตต์อ่ะสี่ร้อยยี่สิบวัตต์
ใช่ครับสี่ร้อยยี่สิบครับผม
อืมฟังหน่อยว่าสีเนี่ยมีความแตกต่างมันจะช่วยอะไรมันเพื่ออะไร
ครับก็จริงๆเนี่ยสีเนี่ยเราเหมาะสำหรับงานบ้านงานอาคาร
ครับ
ครับผมก็เน้นความสวยงามเป็นหลักครับ
โอเคโอเค ครับ ก็คือปกติแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่เราเห็นนะมันก็จะเป็นสีดำดำขอบเงินขอบอลูมิเนียมบ้างหรือดำขอบดำเลยก็มี
ใช่ อ่าใช่ขอบดำ
แต่บ้านบางคนพูดง่ายบ้านคนมีกระตังเนี่ย
ใช่ครับ
หลังคาเขาก็สวยพอเอาไอ้นี่ไปติดปุ๊บมันดูไม่ลงตัวไม่เข้ากัน
ใช่ จะเป็นปั๊ม submerse ครับผม
อ่า
จะเป็นปั๊มอาซูรี่
อ่า
อ่าปั๊ม submerse ขนาดสี่อ่าขนาดสองแรงและสามแรงครับผม
ครับครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่
อ่าใช้สี่แผงกับหกแผงครับผม
ต้องต้องเป็น high volt หรือธรรมดา
อ่าตัวธรรมดาครับ
ธรรมดาก็ได้
ใช่ครับผม
อ่าสี่แผงถึงหกแผงนี่
ใช่ครับ
ส่วนนี้ก็มาครบคู่กันปิดอินเวอร์เตอร์ของเขา
ใช่ครับผมความ อ่าเจ๋งของ Azuri ของเราเนี่ยเราจะมีหัวสามารถให้ลูกค้าเปลี่ยนได้
ครับ
จะเป็นหัวปั๊มบ่อบาดาลครับ
อ่า
เจ้าอื่นเนี่ยจะไม่มีหัวให้เปลี่ยนของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ในตัวเลย
ใช้ body มอเตอร์เดิมแต่เปลี่ยนหัวปั๊มเอา
ใช่ ใช่ครับผม
ว้าว
แล้วก็
อันนี้อะไรโอ้นี่มีแอร์โซลาร์เซลล์เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า อาร์ เอ พี ดี มีแอร์โซลาร์เซลล์ด้วยอ่ะ
ความอ่าความง่ายแล้วก็ความดีของตัวเนี่ยคือ
ครับ
เราใช้แผงแค่สี่แผงเท่านั้นครับผม
ครับ
จะเป็นแผง high volt นะครับ
อ่า
แล้วก็ในการต่อการใช้งานเนี่ยเราใช้แค่ตัวแอร์คอยเย็น
ครับ
ตัว booster ตัวคอยร้อนแล้วก็ตัวแผงสี่แผงเท่านั้น
ครับครับ
ใช่ครับผมสามารถประหยัดไฟได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระหว่างวันครับ
อ่า หรือว่าเราซื้อเป็นตัวตัวซื้อตัวนี้ได้ไหมผมมีตัวนี้อยู่แล้ว
อ๋อสามารถซื้อตัวนี้ได้ครับผม
แต่ถ้าผมไม่มีอะไรเลยก็ทางนี้จัดทั้งชุดเลยได้ไหม
ใช่ครับในข้อดีของซื้อของเราทั้งชุดเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยจะมีการรับประกันที่ครบถ้วนครับผมไม่ว่าจะเป็นประกันทั้งอะไหล่และอุปกรณ์
อ่า ครับ อืมอืม
ใช่
เยี่ยมเลย โอเค งั้นผมขอตัวไปเดินบูธอื่นก่อน
ใช่ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ นี่มาเจอกับของ บี ทู เอช สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้เอามาหลายรุ่นเลยนะครับเนี่ย บี ทู เอช ครับ
ทั้ง สาม รุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นนี้ที่อาจารย์ได้ไปช่วยรีวิวนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็น หก กิโลวัตต์
ใช้ดีแล้วก็
หนึ่งเฟสนะครับ
เขาเรียกว่ามันไม่จุกจิกผมชอบก็คืออ่าบอร์ดภายในต่างๆเนี่ยทำเอาไว้ค่อนข้างที่จะแบบกันทุกอย่างเอาไว้แล้วนะฮะผมก็
ครับ ครับครับแล้วติดตั้งง่ายครับเวลาช่างเอาไปติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย on เครื่องปุ๊บก็
ดีไซน์ ครับ
run เครื่องได้ปั๊บเลยนะครับ
ฮะฮะฮะ
ครับผมส่วนตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ กิโลวัตต์ สาม เฟส
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้ผ่าน
ครับ
list เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวฮะ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้จะเป็นใช้สำหรับแบตเตอรี่เป็นแบบ high volt
High volt โอเค
ครับรองรับแบตเตอรี่ high volt นะครับ
ครับครับ
ครับส่วนตัวนี้จะเป็น สิบสอง กิโลวัตต์ สาม เฟสเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ส่วนแบตเตอรี่เป็นเป็นแบบ
เป็น low volt ครับ
ออ low volt
แล้วก็ตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือเป็นฟังก์ชัน เอ เอฟ ซี ไอ นะครับ
คืออะไรฮะ คืออะไร
ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการลัดวงจรของกระแสไฟฟ้า ดี ซี นะครับ
อ๋อเลยฮะก็คือมันจะตัดให้
ครับจะมี
protect ให้
ครับ
แล้วมันก็มี arc fault protection ไหม
มีมีครับเป็น Arc Fault
เอ่อสิบสอง กิโลวัตต์
สิบสอง กิโลวัตต์ สาม เฟสครับ
แบตเตอรี่ low volt
low volt ครับ
สามเฟสเอาแหละนี่รองรับพวกธุรกิจย่อมๆได้เลยเอส
ครับ ก็คิดว่า ได้เลยครับ
เอ็ม อีจัด
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เราทำเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ ก็เป็นเครื่อง อี วี Charger ครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นยี่สิบสอง
อ่า
กิโลวัตต์ สาม เฟสนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ติดตั้งติดตั้ง wall charge ด้วยฮะ
ใช่ครับแล้วตัวนี้จะเป็นเช่นเดียวกันครับ ในกรณีที่ลูกค้านะครับต้องการติดตั้งภายนอก เราก็จะทำเป็นรูปทรงที่ไม่ต้องมีตู้กันน้ำ ตัวนี้เป็น
อ่าอ่า
ไอ พี หกห้า
ก็คือกันน้ำมาจากในการดีไซน์เลยไอ้แบบนี้คือไว้ในร่ม
ใช่ครับใช่ครับใช่
ไว้ที่โรงรถที่จอดรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนส่วนนี้แบตเตอรี่อาจารย์
ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยเราเป็นรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ เราติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัตินะครับเป็นระบบดับเพลิงอัตโนมัติเป็นครับ
อ๋ออ๋อ ก็ก็คือมันจะมีก้อนดับเพลิงอยู่
อยู่ข้างในครับ
พอมัน detect ได้ว่ามีความร้อนสูง
ครับ
ก้อนแตกโป๊ะเลยหยุดเลย
ใช่ครับก็ดับเพลิงอัตโนมัติครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่
งั้นหมดห่วงคนที่กลัวว่ามีโซลาร์เซลล์แล้วไฟจะไหม้บ้านได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับครับรุ่นนี้
ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ถ้าไหม้มันไหม้มาจากตัวนี้ไง
ครับ ใช่ครับ
น้อยมากที่ไหม้มาจากแผง
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เลยติดตั้งชุดดับเพลิงมาให้
ครับอันนี้เพิ่มเพิ่มเติมไปครับ
บี ทู เอช เนี่ย Solar Energy เนี่ย
ใช่ครับ
search ใน Facebook ได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปดูบูธอื่นก่อนครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอ๋อโอเคคือเราเป็นผู้ติดตั้ง
ครับผม เป็นผู้ติดตั้งครับขายด้วยติดตั้งด้วย
ครับ
แล้วก็
ครับ
มีสินเชื่อด้วยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นยี่ห้อนี้ด้วย
อ่าครับผม
โอ้ยี่ห้อดัง
อ่านี่ Energy Lib ครับ
ยี่ห้อดัง นี่แผงที่เรียกว่า Black Magic เจ พี เอส Solar เอาละโอเค
ครับ
ต่อที่นี่ผมเดินมาที่นี่ ผมมาเจอกับ Nice Energy Technology สวัสดีครับ สวัสดีครับ What what is it What is it อ่านี่นี่คืออะไรครับเนี่ยคนไทย
อ่า อ่านี่คือเป็นของ All in One อ่า
อ๋ อ
แบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์อยู่ด้วยกันครับ
อ๋อ ก็คือชุด all in one มี inverter บี เอ็ม เอส อยู่ในนี่
ถูกต้องครับ พี ซี เอสบี
อ๋อ
เอ็ม เอส พี เอ็ม พี พี ที ทั้งหมดอยู่ข้างในหมด
เอ็ม พี พี ที Charger
ใช่ ทีนี้ว่าถ้าเกิดเราต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าไป แล้วก็ต่อไฟออกจบเลยก็ได้เลยใช้ได้เลยครับ
ครับ ก็ใช้ได้เลย เอ๊ะอันนี้เป็นขนาดเท่าไหร่กี่กิโลวัตต์ครับเนี่ย
นี่เป็น แปด กิโลวัตต์แปดหน่วยครับ
แปดกิโลวัตต์
ออกไฟเป็น
อ๋อ
สามจุดหก กิโลวัตต์ครับ หน่วยใช่ป่ะต่อได้แอร์สองเครื่องไม่มีปัญหาครับ
โอเคแอร์สองเครื่อง
ถ้าจะเป็นสิบหก หน่วยสี่เครื่องไม่มี
โมเดลโมเดล ของจริงมันใหญ่แค่นี้
ครับ
เท่ารถเท่ารถ
หรือรถกระบะข้างหลัง
ครับครับ
แล้วเอาไป ใช่ เป็นสาย camping เป็นสี่หน่วย
ครับ
แล้วก็หนึ่งหน่วยเป็น
ครับ อ่า
นับเป็นที่เป็นหน่วยครับ
หน่วยนะ
นะสามารถออกไฟเป็นตามมิเตอร์เป็นหน่วย
อ๋อ
ครับผม
หนึ่งหน่วยก็ก็ก็คือหนึ่งกิโลวัตต์เอา
ครับผม ครับ ส่วนตัวนี้เป็นพกพาเป็นสามารถขึ้นเครื่องบินได้ครับ
ว้าว เฮ้ยนี่ดีจังนี่ชอบมาก
ครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างหลัง สามารถชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วย
อันอันอันแต่ว่านี่อันนี้สำหรับชาร์จมือโทรศัพท์มือถือ
มือถือได้ครับโน้ตบุ๊กได้ด้วยครับ
ไม่ โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กได้ด้วย
ก็คือที่เป็นอย่างนี้ได้
ใช่ครับ เป็นหกสิบวัตต์ครับ เอาพูดเป็นหกสิบวัตต์
แล้วแล้วนี่เราแคมปิ้งเราก็เอาไปตากแดดบนหลังคารถ
เป็น ถูกต้องครับ เป็น input เข้าไปชาร์จแบตได้เลยครับ ตู้เย็นทีวีไฟไม่มีปัญหาครับ
อันนี้ตู้เย็นทีวี
ใช่ครับ
ได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีชุด all in one
all in one เป็นแปดหน่วยกับสิบหกหน่วย
ครับ ตัวนี้สำหรับชาร์จ
เนาะ mobile charger
mobile charger กับ
ครับผม
รถยนต์ อี วี แต่นี่นี่ทำอันเล็กให้ดูนะอันใหญ่
ใช่ครับ ใช่นี่โมเดลจริง ๆ ก็ประมาณไซส์นี่ไซส์นี่
เป็นประมาณนี้ก็คือ ก็คือหนักแหละ มันก็สามารถที่จะเอาไปชาร์จรถยนต์อีวีได้ด้วย
ครับผม ครับผมเพราะว่าข้างในบรรจุได้ห้าสิบหน่วยใบชาร์จไฟห้าสิบหน่วยได้ครับ
ห้าสิบ หน่วย
ครับผม
โอ้ก็เท่ากับรถยนต์เลย
ถูกต้องครับใช้ได้ใช้ได้สองครั้งครับ
โอ้ ชาร์จได้สองครั้งใช่ใช่เพราะเราชาร์จรถยนต์เราก็ไม่ได้ชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ถูกต้องครับ
ให้มันเคลื่อนที่ไปได้ตัวนี้ก็คือเป็น
ครับครับ
power bank แต่เป็น power bank ขนาดใหญ่
เราเรียกว่า power station เหมือน power box
power station
ตอนนี้เราเรียกว่า micro grid ครับ micro grid หมายถึงว่าเราใช้ พี วี เอาไปชาร์จไฟได้ด้วย
อ่ะตัวตัวนี้คือ microgrid
ใช่ครับผมก็คือไฟ พี วี หมายถึงว่าแผงโซลาร์เซลล์อ้างเข้าไปสองแผง
ครับ
แล้วก็เอาไปชาร์จไฟบ้านก็ได้
โอเคชาร์จไฟบ้านก็ได้ชาร์จโซลาร์เซลล์
แล้วก็ออกมาออกมาเป็นเอ ซี ครับ
อ่า อันนี้เหมาะเหมาะกับใครฮะเหมาะกับใคร
เหมาะกับที่บ้านถ้าเหมือนกับที่บ้านนอกอย่างเช่นของพวกพวกเขาใช่ป่ะเขาไม่มีไฟใช้
โอเค
แล้วก็เอาไปใช้
เป็นภูเขาต่างจังหวัด
เขาใช้ไม่ได้ใช้แอร์นะใช้ตู้เย็นพวกพัดลมอะไรเงี้ยไม่มีปัญหา
ครับ ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น
ถูกต้องครับผม
เท่าที่จำเป็นก็ชุดนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้ พี วี ได้ด้วยครับ
ราคาแพงไหมครับ
ตอนนี้ไม่แพงครับ ตอนนี้ของขายประเทศไทยก็เกิดสี่หน่วยใช่ป่ะตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆประมาณนี้ครับ
แต่แต่ถ้าเกิดจะซื้อจำนวนมากก็มาคุยรายละเอียดกันเอาละ
ใช่ถูกต้องครับผมประมาณนี้
เยี่ยมเลย ผมผมถามนิดหนึ่ง
ครับ
เอ็นจิกะเนี่ยสำหรับผมผมผมไม่รู้จักมันใหม่
ครับ
ตอนนี้ถ้าจะมาซื้อ สมมติว่าซื้อกับคุณเนี่ยซื้อกับคุณเนี่ย
ครับ
ดียังไง
ก็คือเอ่อเอ็นจิกาใช่ป่ะของประเทศไทยเรามีบริษัทอยู่ที่ประเทศไทย
โอเคงั้น service ได้
หลังการหลังการขายก็อยู่ประเทศไทยด้วย
ก็คือ after market sale มี service
ถูกต้องครับรับประกันอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน
อยู่อยู่ที่ไหนครับที่ประเทศไทย
อยู่ที่ลาดกระบังครับผม
อยู่ลาดกระบังใกล้ๆนี่เอง
ออฟฟิศอยู่ที่ลาด
ลูกค้าเกิดต้องการมีปัญหาปุ๊บก็สามารถติดต่อได้ทันที
ถูกต้องครับผม
โอ้ไม่ต้องติดต่อไปที่จีน
ถูกต้องครับ
<laughs> เยี่ยมเลย แล้วก็มีคนพูดไทยให้บริการด้วย
ครับ ครับถูกต้องครับ
เยี่ยมเยี่ยมผมหมายถึงว่าบูธขาวๆนะก็เลยต้องพามาชมซะหน่อย เดเย่ เอ็นเฟรดก็มาครับโอ้โซลาร์เซลล์เยอะ ปรากฏว่าที่เดินไปหลายบูธเป็นสินค้าที่ผมคุ้นเคยนะครับ เป็นสินค้าที่ผมเคยรีวิว โอ้นี่เป็นตู้ชาร์จนะ นี่ตู้ชาร์จ
General Manager Sales at S T I F Asia Private Limited Company. He will be presenting on mitigating risks of explosion and fire. So, Mister Ing, the stage is yours.
Hello, thank you for inviting me as a speaker.
งานนี้มีสองส่วนนะครับ คือส่วนของระบบปรับอากาศ แล้วก็ส่วนของโซลาร์เซลล์อยู่ในอาคารเดียวกันนะครับ เขาก็แบ่งเป็นโซนทางด้านขวามือ ถ้าเราเข้ามาทางประตูเจ็ดซึ่งเป็นประตูหลักนะครับ
เดี๋ยวผม
วันวันนี้เอาอุปกรณ์ของในระบบโซลาร์เซลล์มามามาโชว์มาแสดงนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ในบูธของ s อ ครับ
ครับ
บริษัท S และ อิสกาเป็นบริษัทในเครือ
ครับ
อ่าขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ low volt switchboard แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้า
อ่า ครับ
ด้านแรงดันต่ำ
ครับ
จ้ะพวกมี digital meter ครับทางนี้ digital meter นะครับ
นี่ นี่
digital meter นะครับจะเป็น digital meter แล้วก็เป็น digital ammeter volt meter
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็น consumer unit
อ่าโอเคโอเค
อ่าแล้วก็พวก terminal ต่างๆ นี่ครับ consumer unit ที่เราใช้ตามบ้าน
แล้วก็นี่นี่เรียกว่า อันนี้ smart meter ด้วย
อ่า อันนี้เป็นมิเตอร์เหมือนกิโลทามิเตอร์ครับ
ครับผม
ครับ ใช้เกี่ยวกับบ้านพักหรือว่าคอนโดอพาร์ตเมนต์
อันนี้เป็นขั้วต่อสาย
อ่า เป็น terminal ครับ
ใช่ไหม
เบรกเกอร์หรือสวิตช์ตัดตอนที่ใช้ในระบบอ่าแรงดันไฟฟ้าแรงดันต่ำ
โอเคโอเค
นะครับ แล้วก็เป็น miniature อันนี้ก็คือใช้ตามบ้านพัก
ครับครับ
อ่าคือ miniature ถ้าพี่สังเกตจะมาอยู่ในพวกตู้ consumer unit หรือ low volt
ครับ
นะครับนะตัวนี้จะใช้
ครับ
ยี่ห้ออีตัน
อ๋อ อีตันอ่า
อีตันเนี่ยก็คืออ่าจริงๆ ชื่อเดิมเป็นคอกเนอร์มอลเลอร์เขาถูกบริษัทอีตันสหรัฐเนี่ย
อ๋อ ของประเทศอะไรนะเออของอเมริกาเหรอ
ก็คือซื้อกิจการไป อ่าของอเมริกา แต่อันเนี้ยต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยมีฐานผลิตหลายที่ อันเนี้ยที่เรานำเข้ามานี่มาผลิตจากประเทศจีนแล้วก็รองลงมาจะเป็นฟิวส์เห็นไหมฮะ
เข้าใจเข้าใจ ครับ
อันนี้เป็นตลับฟิวส์มีทั้ง
เป็นฟิว
เอ ซี และ ดี ซี ถ้าเป็น เอ ซี เนี่ยก็คือมันก็เป็นฟิวส์ที่ใช้แรงดันไม่สูงประมาณ สี่ร้อย โวลต์
ครับ
ถ้าเป็น เอ ซี เนี่ยก็จะเป็นพันโวลต์เลย จะใช้ควบกับระบบโซลาร์เซลล์
ครับ
อ่าเป็นดี
ครับ
ซี ฟิวส์อันนี้เป็นตลับฟิวส์ครับ อันนี้ก็คือจะ compact แล้วก็ดูปลอดภัยและสวยงามขึ้น อันนี้เป็น
โอเค
เอช อาร์ ซี Fuse เป็นตลับ อันนี้เป็นฐานมัน
เออเป็นเป็นเป็นใหญ่ ๆ ที่เป็น
ใช่ครับ
กระบอกไอ้เซรามิกอะ
ใช่เป็นเซรามิกครับใช่ใช่ตัวนี้
ครับ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น Surge Protection ดักกรองให้ไอ้พวกแรงดันเสริมและกระแสฟ้าผ่าที่มันสูงๆเนี่ย
ครับ
ให้มันลดลง
เป็นผู้จำหน่ายอุปกรณ์ที่ใช้ในโซลาร์เซลล์ทั้งหมด และก็เป็นแบรนด์ ยู เอส เอ นะท่านผู้ชมสนใจก็ยังมาทันนะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ เอาละ งานมีเยอะจริงๆ ก็ คิดว่าจะแวะเฉพาะ บางจุดแล้ว เพราะว่าแวะทุกบูธไม่ได้ มันมันเยอะมาก ผมคิดว่า ยังต้อง เดินไปคุยรายละเอียดหลายบูธนะครับ ผมเอาแค่ไฮไลท์แค่ ที่น่าสนใจนะครับ มาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ท่านที่สนใจก็ มาดูได้นะครับที่งานนะครับฮอเจ็ดแล้วก็ฮอแปด Impact เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ก็ จบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ